ปลา Oarfish เป็นปลาแลมบริฟอร์มผิวน้ำขนาดใหญ่ พบในพื้นที่ตั้งแต่เขตอบอุ่นของมหาสมุทรไปจนถึงเขตร้อน โดยมีความยาวได้ถึง 11 เมตร หรือ 36 ฟุต ซึ่งหลายคนหวั่นวิตกกังวลว่าจะเป็นสัญญาณเตือนของสึนามิสำหรับผู้เชี่ยวชาญมองการพบปลาพญานาค หรือปลา Oarfish ซึ่งมีขนาดความยาวโดยประมาณ 2.4 เมตร เป็นปลาที่หายาก มีระบบประสาทส่งสัญญาณเตือนภัยได้น้อยกว่านกและสุนัข ซึ่งพบปลารูปร่างแปลกประหลาดนี้ที่จังหวัดสตูล ชาวบ้านเรียกกันว่าปลาพญานาค กังวลว่าจะเป็นสัญญาณอันตราย ปลาที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดนี้ มีรายงานระบุว่าจับได้ที่อำเภอละงู จังหวัดสตูล เป็นปลาพญานาค อยากได้มาบริจาคเข้า อพวช. เพื่อประโยชน์ของชาติ ครั้งนี้ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตช่วยกันแชร์ พร้อมแสดงความเห็นว่า นี่คือปลาพญานาคที่เคยเห็นในรูปถ่าย มีคนเคยบอกว่าหากเห็นปลานี้อาจจะเป็นสัญญาณอันตราย